ในภาคเหนือของประเทศไทยมีหมู่บ้านเล็กๆตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาสูงที่ปกคลุมด้วยหมอกขาวชาวบ้านเรียกภูเขานี้ว่าดอยคำ เพราะเชื่อกันว่าณที่แห่งนี้มีวิญญาณผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องผู้คนและธรรมชาติ เด็กหนุ่มชื่อพีระอายุเพียง สิบหก ปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านดอยคำเขาเป็นเด็กขยันและรักการเรียนรู้พีระมักจะช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำสวนและในยามว่างก็จะนั่งฟังตายายเล่าเรื่องตำนานของหมู่บ้านเสมอ ตำนานเล่าว่าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนดอยคำเคยเกิดภัยแล้งยาวนานผู้คนขาดแคลนน้ำ และอาหารจนเกือบล้มตายทั้งหมู่บ้านมีหญิงสาวผู้ศรัทธาต่อเทพแห่งขุนเขาจึงอธิษฐานและสละชีวิตของตนเองเพื่อแลกกับฝนที่จะตกลงมาหลังจากนั้นไม่นานฝนก็โปรยปรายและหมู่บ้านก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งวิญญาณหญิงสาวจึงกลายเป็นผู้พิทักษ์ดอยคำพีระได้ยินตำนานนี้มาตั้งแต่เด็กเขามักสงสัยว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่วันหนึ่งเขาตัดสินใจเดินขึ้นดอยคำเพื่อพิสูจน์ความจริง ระหว่างทางเขาพบกับสิ่งแปลกประหลาดหลายอย่างทั้งเสียงระฆังที่ดังขึ้นเองในป่ารอยเท้าสัตว์ใหญ่ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนและกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ไม่เคยมีในหมู่บ้าน เมื่อเดินถึงยอดดอยพีระเห็นหญิงสาวในชุดผ้าไทยสีขาวยืนรออยู่ใบหน้าของเธองดงามอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าหญิงสาวกล่าวว่า เจ้าคือผู้กล้าที่ขึ้นมาถึงที่นี่ได้ข้าคือวิญญาณแห่งดอยคำ พีระตกใจแต่ยังตั้งใจฟังหญิงสาวเล่าว่าเธอคือหญิงที่สละชีวิต ในตำนานจริงๆและทุกปีเธอต้องเฝ้าดูแลหมู่บ้านหากผู้คนลืมคุณค่าของธรรมชาติดอยคำจะกลับมาประสบภัยแล้งอีกครั้ง เธอมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวชนิดหนึ่งให้พีระและบอกว่านี่คือเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์จงปลูกด้วยความเคารพต่อผืนดินหากชาวบ้านยังคงรักและดูแลธรรมชาติดอยคำจะอุดมสมบูรณ์ตลอดไป พีระกลับลงมาพร้อมเมล็ดพันธุ์นั้นและเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านฟังตอนแรกไม่มีใครเชื่อแต่เมื่อพีระปลูกเมล็ดพันธุ์ลงบนผืนดินข้าวก็เติบโตอย่างรวดเร็วแข็งแรงและให้ผลผลิตมากกว่าปกติ ชาวบ้านจึงเริ่มเชื่อและหันกลับมาร่วมมือกันอนุรักษ์ป่าปลูกต้นไม้ดูแลแม่น้ำ พวกเขาจัดงานบูชาผู้พิทักษ์ดอยคำทุกปีเพื่อเป็นการขอบคุณ หลายสิบปีต่อมาหมู่บ้านดอยคำกลายเป็นหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ผู้คนมีความสุขและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลส่วนพีระก็เติบโตเป็นผู้นำหมู่บ้านที่ทุกคนรักและเคารพ ทุกครั้งที่เขามองขึ้นไปบนยอดดอยเขาจะเห็นหญิงสาวในชุดขาวยิ้มอยู่ในหมอกขาวราวกับยังคงเฝ้ามองและปกป้องหมู่บ้านดอยคำตลอดไป เรื่อง หลังจากที่พีระได้นำเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์มาปลูกและชาวบ้านก็หันกลับมาอนุรักษ์ธรรมชาติหมู่บ้านดอยคำเริ่มมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แต่เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านั้น หลายปีผ่านไปผู้คนจากหมู่บ้านอื่นเริ่มได้ยินข่าวว่าที่ดอยคำมีข้าวที่เติบโตเร็วและแข็งแรงกว่าที่ใดพ่อค้าจากเมืองใหญ่เดินทางเข้ามาเสนอเงินทองเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์นั้นไปขายแต่พีระรู้ดีว่า หากขายไปโดยไม่เคารพต่อธรรมชาติเมล็ดพันธุ์จะสูญเสียพลังศักดิ์สิทธิ์ วันหนึ่งพ่อค้ากลุ่มใหญ่เข้ามาในหมู่บ้านพวกเขานำของมีค่าและคำสัญญามาล่อใจผู้คน ถ้าให้เราเอาเมล็ดพันธุ์นี้ไปขายในเมืองทุกคนในหมู่บ้านจะรวยมหาศาลพวกเขาพูดเสียงดัง บางคนในหมู่บ้านเริ่มลังเลบางคนอยากได้เงินเพราะเหนื่อยยากมานานแต่พีระยืนหยัดและกล่าวว่า นี่ไม่ใช่เพียงแค่เมล็ดพันธุ์แต่มันคือคำสัญญาระหว่างเรากับธรรมชาติ หากเราทรยศต่อผู้พิทักษ์ดอยคำภัยพิบัติจะกลับมาอีกครั้ง แต่พ่อค้าไม่ยอมง่ายๆคืนนั้น พวกเขาแอบขึ้นไปบนดอยคำหวังจะขโมยเมล็ดพันธุ์ศักดิ์สิทธิ์ด้วยตนเอง ทันใดนั้นเกิดพายุหมอกหนาทึบเสียงระฆังโบราณดังขึ้นทั่วป่าราวกับมีใครกำลังเตือนภัย พีระรู้ทันทีว่าเกิดสิ่งไม่ดีเขารีบพาคนในหมู่บ้านขึ้นดอยเพื่อป้องกัน เมื่อไปถึงเขาเห็นหญิงสาวในชุดขาว ผู้พิทักษ์ดอยคำยืนอยู่เบื้องหน้าเงาพ่อค้าในตาของเธอเปล่งประกายแสงสีเงินพ่อค้าทั้งหมดต่างหวาดกลัวและล้มลงกับพื้น หญิงสาวกล่าวเสียงก้องว่า ผู้ใดที่ละโมบอและไม่เคารพธรรมชาติจะไม่มีทางได้พลังแห่งดอยคำ พีระจึงก้าวออกมาแล้วพูดว่า ข้าสัญญาว่าจะปกป้องเมล็ดพันธุ์นี้และจะสอนลูกหลานให้รู้จักคุณค่าของแผ่นดิน หญิงสาวยิ้มอ่อนโยนและยื่นมือไปแตะบ่าของพีระแสงสว่างอบอุ่นส่องออกมาทำให้ชาวบ้านทุกคนที่อยู่ตรงนั้นรู้สึกถึงพลังแห่งความสงบสุข หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นพ่อค้าทั้งหมดหนีไปและไม่มีใครกล้าเข้ามาขโมยอีกเลย ตั้งแต่นั้นมาหมู่บ้านดอยคำได้จัดพิธี วันแห่งผู้พิทักษ์ขึ้นทุกปีผู้คนจะนำดอกไม้ข้าวและผลไม้มาบูชาที่เชิงดอยพวกเขาร้องเพลงพื้นบ้านไร่รำและเล่าตำนานให้เด็กๆฟังเพื่อไม่ให้ใครลืมว่าความอุดมสมบูรณ์นี้เกิดจากการเคารพต่อธรรมชาติและคำสัญญาที่มีต่อวิญญาณผู้พิทักษ์ พีระเองก็เติบโตเป็นผู้นำที่มั่นคงเขามักจะบอกกับลูกหลานว่า ดอยคำไม่ใช่เพียงภูเขาแต่มันคือหัวใจของเราหากเรารักษาหัวใจนี้เราจะมีความสุขตลอดไป และในทุกเช้าหมอกขาวยังคงปกคลุมยอดดอยเสียงระฆังลึกลับยังคงดังขึ้นบางครั้งและชาวบ้านเชื่อเสมอว่า ผู้พิทักษ์ยังคงอยู่ที่นั่นคอยเฝ้าดูแลและปกป้องลูกหลานแห่งดอยคำตลอดกาล